บทที่สี่ เส้นทางเริ่มห่างไกลจากชุมชนแออัด สองฝั่งทางมีต้นหญ้ารกครึ้ม ดารุณีจอดรถหน้าโกดังร้างซึ่งในอดีตเคยเป็นที่เก็บไม้ และลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย หลังจากเจ้าของโกดังโดนจับกุมไป ที่นี่ก็เต็มไปด้วยเถาวัลย์รกครึ้ม ประตูโกดังปิดตาย ไม่มีใครเข้ามาใช้งานนานมากแล้ว หญิงสาวลงจากรถ หันซ้ายขวา มองหาพาชัยแต่กลับไร้วี่แวว เสียงเหมือนคนเดินย่ำบนใบไม้แห้งดังขึ้นเบื้องหลัง ทำให้เธอหันไปมอง ก่อนจะเบิกตากว้าง เมื่อเห็นชายชุดดำ สวมหมวกโม่ง มีเพียงดวงตาและริมฝีปากที่โผล่พ้นขอบผ้าออกมา เพียงได้สบตากันแวบหนึ่ง หญิงสาวก็รู้สึกคุ้นเคยกับดวงตาคู่นั้นอย่างแปลกประหลาด แต่ไม่ทันได้คิดว่าเคยเห็นที่ไหน จู่ๆชายคนนั้นก็บุกเข้าประชิดตัวเธอ ไว้จะทำอะไรน่ะ เธอร้องลั่นอย่างตระหนก ดิ้นขลุกขลักหวังหนีให้รอด แต่สายไปเสียแล้ว เพราะผ้าผืนเก่าสีคร่ำคร่า ถูกตะปบลงมาที่จมูกของเธอ ดารุณีตาเหลือก สัญชาตญาณร้องสั่งให้เธอกลั้นหายใจ แต่กลั้นได้ไม่นาน อากาศในปอดก็เริ่มหมดลง จนเผลอสูดอากาศเข้าไปเต็มที่ และวินาทีต่อมา สมองก็พร่าเบลอ ช่วยหลับไปสักพักนะ ขอโทษด้วยที่ต้องทำแบบนี้ เสียงเจ้าโจรถ่อยกระซิบข้างหู ย้ำให้รู้ว่าตอนนี้เธอได้เสียรู้คนชั่วเสียแล้ว จะเป็นเพราะสติที่รางเลือน หรือเพราะหลอนไปเองกันแน่ เธอจึงรู้สึกคุ้นเคยกับน้ำเสียงนั้น เหมือนเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้ง ดารุณีตัวอ่อนวูบในอ้อมแขนของคนร้าย เธอหมดแรงจะขัดขืน หมดสิทธิ์จะร้องขอความเมตตา แม้จะหวาดกลัวเพียงใด แต่เธอก็ไม่อาจฝืนฤทธิ์ยาสลบได้ ไม่นานนัก สติสัมปชัญญะทั้งมวลก็วูบดับไป โดยมีเสียงหัวเราะของชายชุดดำ ดังเข้าไปรบกวนถึงในความฝัน ท่ามกลางความมืดมิด สีแดงของกองเพลิงส่องสว่าง ประกายไฟแตกพวยพุ่งราวดอกไม้ไฟ แต่อนิจจา มันดูน่าสยองมากกว่าน่าพิสมัย เพราะไฟกองนี้อยู่บนตัวคน ไม่ใช่อยู่บนวัตถุที่ไม่มีชีวิต ชายหนุ่มชูสองมือไขว่คว้าหาทางรอด โดยที่อัคคีกำลังลามไปทั้งร่าง เขาร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ขยับวิ่งวนราวลูกข่าง เพื่อสะบัดความร้อนให้ดับลง แต่ไฟกลับไม่มอดดับ หนำซ้ำยังทวีความรุนแรงจนท่วมท้นทั่วร่าง เจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ไม่อาจฝืนยืนต่อไปได้ ทรุดฮวบลงที่พื้น นอนบิดกายเร่า ชูแขนขา ปากก็ร้องดังก้อง ช่วย ช่วยด้วย ช่วยที โอ๊ย เสียงร้องปลุกให้คนในบ้าน และคนบ้านใกล้เรือนเคียงออกมาดู ต่างก็ตะลึงงันกับภาพที่เห็น บางคนถึงกับเป็นลมล้มลง เพราะไม่อาจทนดูต่อไปได้ ว้าย สินนิพาหวีดร้องลั่น กระโจนร่างจะเข้าไปหาลิขิตที่นอนแดดิ้นอยู่บนพื้นลูกรัง ทว่าพาชัยซึ่งนั่งบนรถเข็น ฉวยคว้าข้อมือภรรยาไว้ได้ทัน อย่าศีล มันอันตราย จะให้ศีลทนดูเฉยๆได้ยังไงกันคะ นั่นคุณขิดกำลังจะตายนะคะ สินนิพาตัวสั่นหน้าซีด ขณะที่พาชัยก็หน้าเซียวไม่ต่างกัน ในช่วงวินาทีฉุกละหุกที่ทุกคนพากันตกใจนั้น ดารุณีก็ได้สติ รีบวิ่งไปตักน้ำมาสาดใส่ตัวพี่ชายคนโต และตอนนี้เองที่ชาวบ้านหลายคนเริ่มได้สติบ้าง ต่างช่วยกันดับไฟอย่างเร่งด่วน พี่ขิด พี่ขิด ขณะสาดน้ำ หญิงสาวก็พร่ำเรียกลิขิตจนแสบคอ จวบจนไฟดับลง เหลือเพียงควันอ่อนๆ ที่ลอยฉิวขึ้นมาจากร่างที่ตอนนี้ดำไหม้ พี่ขิด หยาดน้ำตามากมายทะลักจากดวงตาคู่สวย แสงจากดวงจันทร์ส่องให้เธอเห็นว่า บัดนี้ พี่ชายที่เคยหล่อเหลา มีสภาพไม่ต่างจากก้อนถ่าน ดำสนิท โทรเรียกรถพยาบาลเร็ว คนที่มุงดูอยู่ร้องสั่งกันเซ็งแซ่ บ้างก็โทรตามตำรวจกันจ้าละหวั่น ทว่าดารุณีไม่สนใจคนรอบข้าง คนที่เธอสนใจมีเพียงลิขิตที่นอนหนุนอยู่บนตักเธอเท่านั้น พี่ขิดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ได้ไปโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวพี่ก็หาย แม้ปากจะปลอบใจคนเจ็บด้วยคำว่า หาย แต่หยดน้ำตากลับร่วงหล่นใส่ใบหน้าของเขา หยดแล้วหยดเล่า พี่รู้ดีว่าคงไม่รอด ดวงตาของลิขิตปรี่ปรือเต็มทน ปากเป็นแผลไฟลวกจนขยับลำบาก แต่เจ้าตัวก็พยายามที่จะพูดออกมา อวัยวะภายในของพี่คงสุกหมดแล้ว พี่ทรมานเหลือเกิน พี่ขิด พี่อย่าเป็นอะไรนะคะ พี่อย่าทิ้งหวานไปนะ อย่าทิ้งหวานไป เธอร่ำไห้โดยไม่อาย สองไหล่สั่นสะท้าน ใบหน้าบิดเบ้สะอื้นจนตัวโยน พี่ไม่มีวันทิ้งเธอดารุณี ต่อให้พี่ตาย พี่ก็จะอยู่เคียงข้างเธอ พี่ไม่มีวันทิ้ง ชายหนุ่มหลับตาลง ปล่อยให้น้ำอุ่นๆไหลจากดวงตาเป็นหยดสุดท้าย พร้อมพูดต่ออีกหนึ่งคำว่า เธอ จากนั้นลมหายใจของลิขิตก็ขาดสะบั้นลง สิ้นสุดความทรมานลงเพียงเท่านั้น ไม่รับรู้อีกต่อไปว่าคนรอบตัวเขาจะเศร้าโศกเสียใจมากแค่ไหน ดารุณีแหงนหน้าขึ้นฟ้า ตะโกนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง พี่ลิขิต ดารุณีหวีดร้อง ลืมตาโพลง สิ่งแรกที่เห็นคือท้องฟ้าที่เป็นสีขมุกขมัว บ่งชัดว่าเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว เมื่อครู่เธอแค่ฝันไป ไม่ใช่สิ เรียกว่าฝันไม่ได้ เพราะมันคือความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว ลิขิตโดนฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ซ้ำทางการยังจับตัวฆาตกรไม่ได้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น และไม่ทิ้งหลักฐานว่าใครกันที่เข้าไปทำร้ายลิขิตถึงในเขตบ้านได้ เธอเศร้าเสียใจจนแทบจะล้มป่วย และเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เพราะเวลาต่อมาเธอก็ถูกแฟนหนุ่มบอกเลิก ร่างบางขยับกายหมายจะลุก แต่ต้องขมวดคิ้วเมื่อไม่สามารถกระดุกกระดิกตัวได้ตามที่ต้องการ เพราะสองมือและสองเท้าถูกมัดตรึงไว้แน่นหนา เธอนอนอยู่บนกองไม้ฟืนขนาดใหญ่ รอบกายมีแต่ป่าและความเงียบ ไม่ผิดแน่ เธอถูกพาตัวออกมานอกเขตเมืองหลวงแล้ว ใครกันที่ลักพาตัวเธอมาที่นี่ พามาด้วยวัตถุประสงค์อะไร ความสงสัยของเธอกระจ่างแจ้ง เมื่อได้กลิ่นเหม็นฉุนโชยแตะจมูก กลิ่นน้ำมัน มีหน้าล่ะ เพราะนอนดมกลิ่นน้ำมันนี่เอง เธอจึงฝันเห็นลิขิตที่โดนไฟเผาทั้งเป็น เสียงจักจั่นเรไรร้องระงม ดารุณีหนาวเหน็บถึงขั้วหัวใจ เธอตระหนักชัดแล้วว่า ตอนนี้ตนกำลังตกอยู่ในอันตราย และอาจจะถูกย่างสดเหมือนพี่ชายคนโตก็ได้ ไม่นะ ฉันยังไม่อยากตาย พี่ขิดช่วยด้วย เธอกรีดร้องระงม นึกถึงผู้เป็นพี่ โดยที่เสียงไม่หลุดรอดจากลำคอเลย เพราะถูกผ้าปิดปากไว้อย่างแน่นหนา หยดน้ำใสเริ่มหลั่งรินจากดวงตาคู่สวย วูบหนึ่งที่เธอนึกถึงอารักษ์ หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ได้โปรดดลใจให้เขามาช่วยเธอด้วยเถิด แต่จะเป็นไปได้หรือที่แฟนกำมะลอจะนึกเป็นห่วงและตามหาเธอ ในเมื่อเขาไม่ได้รักเธอเลย ซ้ำยังเพิ่งรู้จักกันเมื่อคืน หรือว่าคืนนี้เธอจะต้องตายอย่างโดดเดี่ยวในป่าที่ห่างไกลผู้คนเช่นนี้ ตอนนี้เธอสิ้นหวัง ท้อแท้และหวาดกลัว เพราะในใจเธอนั้นไม่เชื่อว่าปาฏิหาริย์จะมีจริง เธอคงจบชีวิตลงที่นี่อย่างแน่นอน อารักษ์ไม่ได้กลับไปบ้านดารุณีอย่างที่คิดไว้ แต่กลับขับไปตามเส้นทางที่เห็นว่าเธอหายไป เขาขับตรงไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย รถที่วิ่งขวักไขว่ค่อยๆบางตาลง จนนานๆครั้งจะมีรถแล่นผ่านสักคัน เสียงไซเรนตำรวจดังลั่น ขับแซงเขาไปจอดบริเวณหน้าโกดังแห่งหนึ่ง ตอนแรกเขาไม่คิดจะสนใจ แต่ลางสังหรณ์บางอย่างทำให้เขาจอดรถ แล้วถามตำรวจที่เพิ่งลงจากรถไป มีอะไรกันหรือครับคุณตำรวจ มีผู้หญิงโทรแจ้งความว่ามีคนโดนทำร้ายร่างกายอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่เห็นมีใครสักคน เลือดสักหยดก็ยังไม่เห็น ไม่มีอะไรผิดปกติเลยสักนิด ใครกันนะ ที่มันว่างมากจนโทรมาแจ้งความเท็จเนี่ย มันเห็นว่าตำรวจว่างงานกันนักหรือไง ท้ายประโยคบ่นพึมอย่างหัวเสีย ก่อนจะพากันกลับขึ้นรถแล้วขับจากไป อารักษ์นั่งนิ่งอยู่หลังพวงมาลัย สักพักก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดโทรออกหาดารุณี เพื่อถามว่าตอนนี้เธอกลับบ้านไปแล้วหรือยัง แต่น่าแปลกที่โทรไม่ติด ชายหนุ่มขับรถกลับบ้านดารุณี พบทุกอย่างยังเป็นปกติดี มีเพียงสินิพาที่ทำท่าประหลาดใจ อ้าว หวานไปส่งคุณ แล้วทำไมคุณยังหวนกลับมาอีกล่ะ หวานมาถึงบ้านหรือยังครับ เขาไม่ตอบคำถาม แต่กลับตั้งคำถามขึ้นมาใหม่ ไม่เห็นกลับนี่ ทำไมหรือคะ มีอะไรหรือเปล่า ผมขับรถตามหวานมา แต่คลาดกัน หวานคงแวะไปธุระที่ไหนก่อนละมั้ง ก็คงงั้นแหละครับ แล้วคุณชัยล่ะ นอนพักผ่อนอยู่ในห้องค่ะ หญิงสาวตอบ พลางกวาดตามองอีกฝ่ายอย่างพินิจ นิ้วเรียวกรีดกรายตามแผงอกกว้าง จะว่าไปคุณก็เป็นผู้ชายที่หล่อจนหาตัวจับได้ยากมากเลยนะ หล่อมากจริงๆ ดูยังไงก็ไม่เหมาะสมกับหวาน คุณต้องการจะสื่อถึงอะไรกันแน่ครับ อารักษ์ถามตรงประเด็น ขณะที่เธอยิ้มยั่ว ก็แค่คิดว่าเราน่าจะเจอกันก่อนหน้าที่คุณจะเจอหวาน พูดอะไรน่ะ คุณมีสามีแล้วนะ เขาปัดมือหญิงสาวออก รู้สึกไม่ชอบแววตาของผู้หญิงคนนี้เลย เพราะคล้ายมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแฝงอยู่ตลอดเวลา แต่สามีของฉันพิการ ได้ยินเท่านี้ ชายหนุ่มก็เดาทุกอย่างออกอย่างทะลุปุโปร่ง รอยยิ้มหยันปรากฏชัดตรงมุมปากหยักสวย พูดว่า ขอโทษนะ ผมไม่คิดจะมองผู้หญิงพิการอย่างคุณเหมือนกัน ฉันพิการตรงไหน แขนขาหรือก็ปกติดีทุกอย่าง ใจของคุณไงครับ คุณเป็นคนใจพิการ พูดจบก็หันหลังเดินออกจากบ้าน โดยมีเสียงสินภาดังไล่หลัง ไอ้บ้า คิดว่าตัวเองหล่อเลยทำหยิ่งหรือไง แล้วนั่นจะไปไหน ไปตามหาหวานครับ เพราะผมมีลางสังหรณ์ว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเธอ ช่วงที่เปิดประตูรถ แมวดำได้กระโจนพรวดเข้ามาในรถ เขายื่นมือเข้าไปหมายจะจับมันออกมา ทว่ามันกลับแยกเขี้ยวใส่ ทำท่าราวกับพร้อมจะกัดเขาทุกเมื่อ หากเขาจับมัน สุดท้ายชายหนุ่มก็ยอมจำนน ขึ้นมานั่งหลังพวงมาลัย ปลายตามองโอเลี้ยงที่นั่งคอเชิดอยู่บนเบาะข้างคนขับ แกนี่เป็นแมวหรือหมากันแน่ ชักจะไม่เข้าใจ ดุอย่างกับหมาเลยจริงๆนะ ดวงตาสีเหลืองทองเหลือบมองชายหนุ่มอย่างไม่พอใจนัก ที่โดนเปรียบว่าเหมือนหมา ก่อนที่มันจะสะบัดหน้าพรืดไปทางอื่น ราวกับไม่อยากเสวนาด้วย โดนแมวเมินใส่แบบนี้ อารักษ์ก็รู้สึกตะหงิดตะหงิดในใจชอบกล แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เขาสตาร์ทเครื่องยนต์ ขับไปตามทางเดิมที่เห็นดารุณีขับไป ช่วงที่ติดไฟแดง เขาได้พยายามโทรหาเธออีกครั้ง ครั้งแรกไม่ติด เหมือนเธออยู่ในที่ที่อับสัญญาณ แต่เมื่อโทรอีกครั้ง กลับมีสัญญาณ ฝ่ายดารุณี เธอดิ้นจนหมดแรง หอบหายใจระรัวจนทรวงอกสะท้อนขึ้นลง ใบหน้าซีดเผือด มองท้องฟ้าเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีดำ สัตว์ตัวเล็กๆอย่างยุงเริ่มมาก่อกวน เธอต้องนอนนิ่งๆ ทั้งๆที่คันและเจ็บยิบๆ อยากเกาใจจะขาด มันเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่เธอเคยประสบมา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ส่งผลให้เธอสะดุ้ง ใจชื้นขึ้น แต่พอเห็นว่ามือตัวเองโดนมัดติดกันก็ท้อแท้ พยายามที่จะเอานิ้วเกี่ยวมือถือออกจากกระเป๋ากางเกงอย่างยากลำบาก พี่ขิดช่วยหวานด้วย ช่วยถ่วงเวลาโทรศัพท์ ขออย่าให้สัญญาณตัดขาดเลย เธอภาวนาในใจ หยาดเหงื่อเกาะซึมหน้าผาก ทั้งๆที่อากาศเย็นเฉียบ ด้วยความรักตัวกลัวตาย เธอจึงใช้แรงฮึดที่มีอยู่ เกี่ยวโทรศัพท์เครื่องน้อยจนโผล่ออกมา แล้วกดปุ่มสีเขียว พร้อมตะโกนก้อง ช่วยด้วย ช่วยฉันที ฉันไม่อยากตาย อารักษ์ขมวดคิ้ว รีบถามเสียงรัว หวาน คุณอยู่ที่ไหน ฮัลโหล หวาน สัญญาณถูกตัดขาด และไม่ว่าเขาจะหมั่นโทรกลับไปอีกกี่ครั้งก็ไม่เป็นผล ชายหนุ่มเหลือบตามองแมวที่นั่งจ้องอยู่ข้างๆ ก่อนตัดสินใจกดโทรหาอีกคน ตอนนี้เขาต้องการรู้โดยด่วนว่า สัญญาณโทรศัพท์ของดารุณีมาจากที่ไหน เพราะเขาหวั่นใจเหลือเกิน ว่าเธออาจจะกำลังตกอยู่ในอันตราย ผ่านไปอีกกี่นาที กี่ชั่วโมงแล้ว เธอไม่อาจรู้ได้เลย บรรยากาศท่ามกลางป่าไม้ แน่นอนว่าต้องเย็นสบาย แต่ทว่าเธอกลับรู้สึกร้อนรนอย่างบอกไม่ถูก ยุงตัวเล็กบินฉวัดเฉวียนรุมกัดขาและแขนของเธอจนคันยุบยิบ นี่มันอะไรกัน เธอนอนคนเดียวอยู่กลางป่ามานานมากแล้ว แต่ทำไมถึงไม่เห็นใครเลยสักคน เสียงย่ำใบไม้แกรกกราก ก่อนที่ร่างในชุดดำกลมกลืนกับความมืด จะเดินถือคบเพลิงมา ใช่ คบเพลิงแบบโบราณ จนไม่น่าเชื่อว่าสมัยนี้จะยังมีคนใช้แบบนี้อยู่อีก เป็นอย่างไรบ้าง <laughs> นอนดูดาวกลางป่า ชายที่สวมหมวกโม่งได้เอ่ยถามอย่างใจเย็น แสงไฟสะท้อนให้เห็นแววตาวาววาม ราวกับสายตาของสัตว์ป่า ดาวสวยไหม ดวงนั้นสินะที่เป็นดาวเหนือ ไอ้บ้า ฉันไม่มีอารมณ์โรแมนติกดูดาวกับแกหรอกนะ แกเป็นใคร หญิงสาวเค้นเสียงถามด้วยลำคอแห้งผาก เพราะขาดน้ำมานานหลายชั่วโมง บอกไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เหงาหรือเปล่าดารุณี แกทำแบบนี้ทำไม เพราะฉันเกลียดพ่อของเธอ เกลียดพ่อ เกี่ยวอะไรกับพ่อด้วย พ่อของเธอเป็นตาแก่หัวงู ทั้งๆที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่มันก็ยังข่มเหงน้องสาวของฉันจนท้อง แล้วก็ไม่รับผิดชอบ จนน้องสาวคิดมาก ผูกคอตายทั้งกลม คุณพระช่วย ดารุณีพึมพำ เสียงแทบไม่หลุดพ้นลำคอ เธอเคยรู้มาบ้าง เรื่องที่พ่อเจ้าชู้ แต่ไม่นึกเลยว่าจะมีเหตุการณ์ชวนสลดเช่นนั้นเกิดขึ้นด้วย ทำไมพ่อใจร้ายนัก ทำลายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง และเด็กบริสุทธิ์อย่างเลือดเย็น เป็นไงล่ะ พอรู้เรื่องนี้แล้ว เธอถึงกับอึ้งไปเลยใช่ไหม ลองคิดดูสิ ชีวิตผู้หญิงอ่อนแอต้องมาโดนสัตว์ตัวผู้ย่ำยีโดยไม่นึกถึงคุณธรรม ฉันต้องขอโทษแทนพ่อด้วย พ่อฉันก็ตายไปนานแล้ว แกให้อภัยไม่ได้เชียวหรือ พ่อเธอมันตายเพราะมะเร็ง ตายเพราะป่วยถือว่าสิ้นอายุขัยแล้ว แต่น้องของฉันเพิ่งเป็นสาวได้ไม่นาน ยังอยู่ในวัยสดใส แต่กลับต้องจบชีวิตอย่างน่าอนาถก่อนวัยอันควร หญิงสาวลอบกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอ ก่อนจะแย้งเสียงปรา แต่พ่อกับฉันเป็นคนละคนกันนะ แค้นพ่อแล้วมาลงที่ลูกได้ยังไงกัน ตอนที่ฉันเห็นน้องตัวเองร้องไห้ผูกคอตาย เธอรู้ไหมว่าในฐานะพี่ชาย ฉันเป็นทุกข์มากแค่ไหน พ่อเธอทำร้ายน้องสาวฉัน แต่ก็เหมือนทำร้ายทุกคนในครอบครัวด้วย ดังนั้นคงไม่แปลก หากฉันแค้นพ่อเธอ แล้วจะมาลงที่เธอบ้าง แกทำแบบนี้ไม่กลัวหมดอนาคตอยู่ในคุกหรือไง ถ้าฉันกลัว ฉันจะจับตัวเธอมาที่นี่หรือ ที่นี่คือที่ไหน หญิงสาวถามในสิ่งที่ข้องใจ ต่างจังหวัด ในป่าแบบนี้เหมาะที่จะเผาเธอทั้งเป็นแม่สาวน้อย เผาทั้งเป็น ดวงตาคู่โตเบิกโพรงอย่างตระหนก อกสั่นไหวคล้ายมีมือดีมาจับเขย่า จริงหรือที่เธอจะต้องตายในสภาพสังเวชเช่นนั้น ใช่ แต่ตอนนี้ต้องรอเวลาก่อน มันพูดอย่างใจเย็น เยื้องกรายมาหยิบโทรศัพท์ของหญิงสาว ที่หล่นตรงพื้นขึ้นมากดๆดูสักพักก็เลิกคิ้วสูง ชื่อที่บันทึกไว้ว่าคุณอาร์ต คงเป็นแฟนเธอสินะ รู้ได้ไง ถามเสียงตะกุกตะกัก เพราะคนที่คิดว่าเธอคบหาเป็นแฟนกับอารักษ์ มีแค่พี่ชาย พี่สะใภ้ และครอบครัวของว่าที่สามีกำลอเท่านั้น มีอะไรที่เกี่ยวกับเธอแล้วฉันไม่รู้บ้างล่ะ มันย้อนถาม ก่อนหยัดยิ้มหยัน อาร์ตคงเป็นห่วงเธอมาก เดี๋ยวฉันจะโทรบอกสถานที่มันว่าเธออยู่ไหน ถ้ามันมาทันเธอก็รอด แต่ถ้ามันมาไม่ทัน ผงกระดูกของเธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินผืนนี้ ชายชุดดำพูดพลางหัวเราะร่า เดินถือโทรศัพท์ของเธอเดินห่างออกไป เพื่อหาสัญญาณโทรศัพท์ ขณะที่หญิงสาวมองตามหลังไปอย่างหวั่นหวาด ฝัน เธอฝันอยู่ใช่ไหม ถึงจะย้ำเตือนเช่นนั้น แต่เธอรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นี้ คือความจริง ไม่ใช่ความฝัน หยดน้ำตาหลั่งรินจากดวงตาคู่สวย ดวงตาเหม่อมองดวงดาวนับหมื่นแสน ที่กระจัดกระจายอยู่บนฟากฟ้า แม้ยุงจะบินว่อนรบกวนเธอ ทว่าเธอกลับไม่คิดจะปัดป้องอีกต่อไป เธอนอนนิ่งเหมือนท่อนไม้ หยุดดิ้นรน หยุดไขว่คว้าหาหนทางรอด และเตรียมตัวพบกับความตาย ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้านี้